สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้านะครับ หมอกเต็มเลยนะฮะ คนสัญจรไปมา ป่าหลังบ้านเอื้อนะ บ่ยะครับ ภาษาฝนส่ำ หมอกส่ำ บ้านครับ ทางออกสิไปถนนทางเลี่ยงครับ บ่เห็นหยัง <laughs> มืดตึ๊บ สัญจรไปมาก็ระมัดระวังกันแหน่เด้อครับเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เขาเจ้ามาขายของ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ ถูกแบนครับ มื้อหนึ่ง เที่ยงเคิ่งบ่ายโมงพุ้นล่ะ ครับ คนกำลังออกไปเฮ็ดงาน <laughs> หมอกเต็ม เดี๋ยวบ่เห็นหยัง บ่แม่นเฉพาะหนทางเด้อครับ เบิดเมืองขอนแก่น <laughs> พู้นครับ เอา เช้านี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ ตื่นสวย ได้เห็นส่ำนี้ละ